ใคร
พ่อกับแม่
นี่ฮะพ่อแม่นะฮะสวัสดีครับทั้งสองคนนะฮะสวัสดีครับขอบคุณมากนะฮะที่มาเยือนพี่แจ็คดอสันนะฮะในพริบตานะเดี๋ยวพี่แจ็คแจ็คเจาะให้ดูอ่ะพร้อมหรือยัง
เอาละ
อ้าวพร้อมแล้วฮะเดี๋ยวชื่อน้องฝนเนาะ โสดไหมเนี่ย โอ้ย เห็นแต่ลูกตานิดเดียว นะครับสวัสดีครับสาวน้อยครับนะฮะไหนขอมือสวยๆพี่แจ็คเห็นหน่อยสสวัสดีครับน่ารักมากฮะ โอ้ยมีคนเดียวด้วยลูกโทนด้วยนะฮะห่วงมากคนนี้ชื่อว่าน้อง
ฝนค่ะ
ฝนนะครับหน้าตานี่บอกเลยว่าเซลฟี่น่ารักมากครับนะอายุเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองปีเป็นคนจังหวัด
สมุทรปราการ
สมุทรปราการโดยกำเนิดใช่ไหมฮะอำเภอ
เมือง
นี่บางคนบอกบางพีผมอยู่กรุงเทพอะมีปัญหาไหมนะฮะไม่ได้บางพีคือบางพีนะฮะอ้าววันนี้น้องฝนแค่มาเจาะหูอย่างละตัวเท่านั้นเองนะฮะเธอบอกว่าพี่แจ็คหนูสิวเยอะไม่มีสิวไม่มีสิวน่ารักมากนะฮะขอบคุณที่เข้ามาดูกันให้กำลังใจเธอด้วยนะฮะคนสมุทรปราการวันนี้มากับใคร
มากับพ่อกับแม่
นี่ฮะพ่อแม่นะฮะสวัสดีครับทั้งสองคนนะฮะสวัสดีครับขอบคุณมากนะฮะที่มาเยือนพี่แจ็คดอสันนะฮะสาวคนนี้น่ารักมากๆเลยครับเห็นไหมพอขึ้นมาเขาบอกน่ารักมากๆเลยอ่านดิ เห็นมาเห็นมาเออเนี่ยมีคนชมเชยอย่างเงี้ยนะเอาขอสักห้าร้อยคนภายในพริบตานะเดี๋ยวพี่แจ็คแจ็คเจาะให้ดูอ่ะพร้อมหรือยัง
เอาละ
อ้าวพร้อมแล้วฮะเดี๋ยวเราใส่ห่วงให้เธอด้วยนะครับโอ้ยน่ารักจริงๆครับนะฮะนี่ครับความน่ารักกับพี่แจ็คดอสันนะฮะแล้วก็น้องๆอย่าลืมนะครับนะฮะ ตรงป้ายแดงๆนะฮะนะฮะกรุณา แอดเข้าไปแอดเข้าไปศึกษากันดูนะฮะว่าเราต้องอ่าเล่นยังไงนะฮะนะครับอ้าวนะมาดูกันนะชื่อน้องฝนเนาะ โสดไหมเนี่ย โอ้ย ยังเหลืออีกเหรอสวยขนาดนี้เอาดีๆฮะทำงานก่อนมีเงินมีงานค่อยหานะครับอ้าวพร้อมแล้วฮะกับพี่แจ็คดอสันเดี๋ยวเราใส่ตัวเก่าให้เธอก่อนนะครับ รูปเก่าเธอมีอยู่แล้ว เธอบอกว่าไม่รู้จักอะแจ็คดอสันที่ไหน ครับเอานี้รู้จักแล้วนะโอเคครับเยี่ยมโอเคนะฮะ เพราะว่าตัวมันใหญ่ขึ้นนะฮะมันจะมันจะไม่ฟิตมากนะครับอ่าพื้นที่ให้น้องฝนดูก่อนครับ โอเคไหมฝนโอเคครับนะเธอบอกว่าพี่แจ็คขาอย่าทำให้หนูเจ็บนะฮะถ้าหนูเจ็บหนูจะจำเลยว่าร้านนี้ทำให้สัญญาครับว่าไม่ทำให้เราเจ็บอย่างแน่นอนนะครับเราจะต้องประทับใจกับแจ็คดอสันมากที่สุดฮะเพราะร้านนี้เจาะแล้วสะกดคำว่าเจ็บไม่เจอนั่นเอง ใช่ไหมเก้าเจ็บไปน้อง นี่เห็นไหมมาเลยพี่ผมขออยากฉีดเลย โอเคครับอ่ะต่อนะครับนะฮะน้องฝนครับ ถ้าเป็นร้านอื่นเขาก็ไม่ถอดให้เราอะเขาก็จะเอาตัวนี้มามามาใส่ด้านด้านบนให้มันก็ไม่สวยเข้าใจป่ะโอเคฮะผ่อนคลายนะฮะครับ ห้ามขมิบตูดนะเวลาเจาะเข็มมันจะแทงไม่เข้าครับนะ ผ่อนคลายครับสาวน้อยนะครับ มีอะไรคอมเมนต์เข้ามาครับคอมเมนต์ดีๆให้กับเธอนะครับนะฮะฝากไว้ด้วยครับนะฮะ ครับก็ผ่านพ้นไปฮะรูแรกนะครับ เจ็บไหม ไม่เจ็บนะครับเดี๋ยวให้ใช้ครีมตัดนะครับไม่อาจจะแจ็คเสีย หนึ่งข้างนะครับนะฮะโอเคไหมโอเคฮะที่จริงมันต้องใส่ตัวเบอร์เท่ากันยิ่งสวยนะครับนะแต่ไม่เป็นไรไม่ต้องเสียเงินเพิ่มนะ อีกข้างหนึ่งครับต่อเลย ก็สอบถามกันไม่ได้ครับไม่ว่าจะเป็นคิวจมนะฮะหูมีปัญหาเจาะเบี้ยวหรือว่าจะเป็นพวกคีรงคีรอยนะครับหรือว่างานฝังนะครับก็ถามกันได้ครับทางขาออกครับทางขาออก สอบถามได้ครับศูนย์ แปด หก สี่ ห้า ศูนย์ สี่ เจ็ด เจ็ด หนึ่งนะครับกับแจ็คดอสัน ผ่อนคลายนะครับ เดี๋ยวเช็คตัวนี้ก่อน ตรงนี้ยังไม่ได้ทำงานใช่ไหม อ๋อฝึกงานเหรอฝึกงานที่ไหนเอ่ย อ๋อ ข้างหนามาก โอเค ก็เป็นว่าเสร็จสิ้นทั้งสองข้างนะฮะท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวจะให้น้องฝนเขาดูก่อนนะครับนะฮะฝนจับกระจกดูน้องนะครับ โอเคไหมโอเคนะครับพี่ดูด้านหลังดูก่อนนะครับว่ามีเลือดไหม เดี๋ยวให้น้องฝนนั่งสักนาทีหนึ่งได้ไหมอ่ะเดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่งฝนปิดไว้ก่อนนะครับเพราะว่ามันต้องดูเลือดก่อนนะครับ สอบถามได้เลยครับกับพี่แจ็คดอสันนะครับ
ขอโทรศัพท์หน่อย
อ่าฮะเดี๋ยวก่อนลูก
เจาะเจาะลิ้นแม่
เจาะลิ้นสี่ร้อยครับ ครับสี่ร้อยบาทรวมหมดแล้วนะ เนาะ อ่ะ ครับก็เสร็จสิ้นครับกับสาวน้อยหน้าสวยน้องฝนนะฮะเด็กสมุทรปราการสาวสวยสมุทรปราการ เรียบร้อยสองข้างนะครับ มาบ่อยไหมตลาดรถไฟ ไม่เนาะโอเคครับสรุปแล้วสองข้างเป็นไงบ้างเจ็บมากไหม ไม่มากบ๊ายบายครับนะฮะบ๊ายบายขอบคุณนั่งรอสักครู่ฮะก้าวเข้ามาครับ สักครู่นะอีกนาทีเดียวฮะนาทีเดียวรอหลังเรียกอีกทีครับ เชิญน้องก้าวเข้ามาครับนะฮะ โอเคก้าวนะฮะ น้องก้าวบอกว่าอย่างนี้เลิกกลัวละเดี๋ยวมาให้พี่แจ็คแทนอีกแล้วใช่ป่ะนะครับ
อ่ะคุณเรียกพี่โอไป
อย่าลืมนะอย่าเกี่ยวอย่าชนอย่ากระแทกเข้าใจไหม เหมือนเดิมนะกระแทกได้นะ คิดได้ทุกอย่างครับนะ โอเคนะเดี๋ยวให้น้องก้าวดูอีกครั้งหนึ่งนะ สามารถเปลี่ยนได้ก็ต่อเมื่อประมาณอาทิตย์เศษๆนะนะประมาณ สามสี่ วันหรือว่าอาทิตย์หนึ่งก็ได้ครับเปลี่ยนเปลี่ยนได้เลยครับนะครับขอบคุณท่านผู้ชม